เอ้ย ชื่ออะไร น้องพริกไทย น้องพริกไทยว่าไงพริกไทยพริกไทยจะไปหาใครพริกไทยจะไปหาพี่กาเพใช่ไหม พี่กาเพ โอ้พริกไทยเป็นแมวตัวสีชมพูนี่ทำอะไรทำกับข้าว
เอาไปช่วยถือไป
เดี๋ยวดิให้เขาไปหาพี่กาเพ พี่กาเพ
เอ้ยรักพี่กาเพมากเลย
ตลอดเยอะตลอด
รักพี่กาเพพี่กาเพ
รักพี่กาแพเหรออ๋อดูดิพี่กาแพงับคอแม่งเลย
อืมพี่กาเพก็รักน้องด้วย น้องก็รักพี่กาเพ
แล้วนี่ชื่ออะไรมุดตำ
มุตาม มุตาม อ่ะนอนเล่นกับพี่กาเพ พี่กาเพก็รักน้อง พี่กาเพ
พี่กาแพแม่งดีใจใหญ่เลยอ่ะโหยสังเกตจากหางนี่กันนี่
ส้มไปเลย
พี่กาเพ น้องรักพี่กาเพ
อ่าดูดูความรักต่างสายพันธุ์
ไปไปลูก
ไอ้ ไอ้มุดตำใช่ไหมเดี๋ยวนะมุดตำ
มุตาม
น้องแมวน้อย อ๋อ นอนเล่นนอนเล่นนอนเล่นอ๋อ พี่กาเพ <laughs> พี่กาเพ นอนกับพี่กาแพนี่นอนกับพี่กาเพนะพี่กาเพ
พี่กาเพ พี่กาเพ
โอ้แม่งเรากาแพรำคาญแล้ว มีขู่กันด้วยสัตว์ เลิกเลยเลิก เอา หาพี่กาเพ
พี่กาเพก็รักเธอเฮ้ยรักพี่กาเพอ่ะ พี่กาเพอ่ะ รักรักพี่กาเพอ่ะ อืมรักรักพี่กาเพอ่ะ อืมพี่พี่กาเพ